สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ จะพามาชม ภาพวาด ด้วยสีน้ำที่ผนังห้องนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นภาพวาดน้ำตกนะคะ เหมือนมากเลยค่ะ สวยด้วย ภาพที่สองมาแล้วจ้า สวยไม่แพ้ภาพที่หนึ่งเลยนะคะ สวยไหมคะทุกคน ส่วนภาพที่สามมาแล้วจ้า มีรูปปั้นกระบือด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ภาพวาดที่สี่นะคะ จะเป็นภาพวาดไดโนเสาร์ สุดยอดฝีมือมากๆค่ะ วันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ